ลูกจ๋า Channel เย้ สวัสดีค่ะน้องๆ ควันหลงในช่วงเทศกาลแบบนี้ พี่ลูกจ๋าจะพาชาวแก๊งของพี่ลูกจ๋าไปเที่ยวงานวัดญี่ปุ่นกันค่ะ
เย่เย่เป็ดน้อยก็ตื่นเต้นมากเลยล่ะค่ะ
เจ้าลิงอยากไปกินขนมแล้วครับพีพีพร้อมแล้วครับ แต่ก่อนจะไปเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้พี่ลูกจ๋าด้วยนะครับ เจ้าลิงอ้อนอ้อนนะ แหมแหมอ้อนเก่งจริงๆเลยนะเจ้าลิง งั้นเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ มาแกะกล่องกันเลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นซองหน้าร้านค้าต่างๆ มีทั้งเฟรนช์ฟราย ข้าวโพดย่าง ขนมเยลลี่ และขนมกล้วยช็อกโกแลต น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ ให้เราตัดซองขนมตามเส้นปะได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็มาแกะซองส่วนผสมด้านใน และตัดกล่องขนมออกเป็นส่วนๆตามนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มจากทำเยลลี่กันค่ะ ใส่ผงเยลลี่ลงไป ตามด้วยน้ำสองถ้วยตวง คนให้เข้ากัน แล้วนำลงไปหยอดในแม่พิมพ์ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็มาทำเฟรนช์ฟรายกันค่ะ ใส่ผงเฟรนช์ฟรายลงไป ตามด้วยน้ำหนึ่งถ้วยตวง คนให้เข้ากันจนจับตัวเป็นก้อนแบบนี้เลยค่ะ แล้วนำมากดในแม่พิมพ์รูปแท่ง กดให้แน่นๆเลยนะคะ จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆได้เลยค่ะเรามาต่อด้วยการทำข้าวโพดย่างกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเม็ดน้ำตาลก้อนกลมๆนะคะ นำขนมมาตัดแบ่งครึ่ง แล้วปั้นเป็นรูปทรงข้าวโพด แล้วก็นำไปคลุกเกล็ดน้ำตาลได้เลยค่ะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ ก็จะได้ข้าวโพดย่างของเรามาแล้ว ถัดไปก็เป็นขนมกล้วยช็อกโกแลตของโปรด จะใช้น้ำสองถ้วยตวงนะคะ คนให้เข้ากันจนจับตัวเป็นก้อนแล้วก็นำมากดใส่แม่พิมพ์รูปกล้วยได้เลยค่ะ พี่ลูกจ๋าชอบกล้วยช็อกที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าตอนทำอ่ะกลิ่นหอมมากๆเลย แล้วเราก็มาทำซอสช็อกโกแลตกันต่อเลยค่ะ ใช้น้ำหนึ่งถ้วยตวงเท่านั้นนะคะจากนั้นก็นำมาเสียบไม้ แล้วก็ราดช็อกโกแลต ตามด้วยโรยเกล็ดน้ำตาล น่าทานสุดๆไปเลยละค่ะ ทำให้ครบทั้งสามอันเลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเยลลี่หอมหวานสีสันสดใส นำมาเสียบไม้เลยค่ะ แล้วก็มาปิดท้ายด้วยการเอาเฟรนช์ฟรายใส่แพ็กเกจให้สวยงามน่าทาน เท่านี้ขนมงานวัดของพี่ลูกจ๋าก็เสร็จแล้วค่ะ น้องๆชอบอันไหนกันบ้างคะ คอมเมนต์มาบอกพี่ลูกจ๋าด้วยนะ มาเที่ยวด้วยกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆทานเยลลี่กันไหมคะ เป็ดน้อยแบ่งให้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยล่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้นะคะ เวลาพี่ลูกจ๋ามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน